วัสดีครับ พบกับ Ballded กับวิเคราะห์บอลพรีเมียร์ลีกนัดแรกระหว่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพบกับอาร์เซนอลเรามาเจาะลึกกันแบบรวดเร็วแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหวังที่จะกู้คืนจากฤดูกาลที่น่าผิดหวัง เสริมทัพด้วยมาเตอุส คุนยา ไบรอัน เอมบิโม และเบนจามิน เซสโก พรีซีซั่นชนะ 1 เสมอ 2 แพ้ 1 เกมรุกถือว่ายืดหยุ่น แต่เกมรับยังมีจุดอ่อน ลิซันโด มาร์ติเนสยังพักฟื้นจากเจ็บหัวเข่า ส่วนเซิร์กซีและมาสราอุยต้องลุ้นความฟิต เบนจามินเซสโกเพิ่งตรวจร่างกายไป ต้องดูว่าจะพร้อมสำหรับเกมนี้หรือเปล่า อาร์เซนอลจบอันดับ 2 ฤดูกาลก่อน ในส่วนของปรีซีซั่นชนะ 2 เสมอ 1 แพ้ 1 วิกเตอร์โยเคเรสเริ่มต้นได้น่าสนใจ แต่ยังต้องเพิ่มความฟิต ขณะที่กาเบรียลเชซุสยังไม่หายดี 100% แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะใช้พลังของผู้เล่นใหม่ และการสนับสนุนจากฝูงชนในบ้าน เพื่อกดดันแนวรับของอาร์เซนอล อาร์เซนอลใช้ความเร็วของซาก้าและความสร้างสรรค์ของโอเดการ์ด คาดว่าผลอาจเสมอ 2-2 ถือว่าเป็นคู่ที่น่าจับตามองอย่างยิ่ง ส่วนผลการขันจะเป็นอย่างไรนั้นต้องติดตามกันต่อไป สำหรับวันนี้ Ballded สวัสดีครับ